ครับนี่เราจะดูนะครับศิลปะของพระที่เป็น ศิลปะอู่ทองนะครับนี่เป็นศิลปะอู่ทองในพุทธศตวรรษที่ 19 นะครับภาพซ้ายที่จะเห็นว่าเป็นพุทธรูปสำริดนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ ลักษณะที่เราจะพบก็คือหนึ่งเนี่ยลักษณะพระนะครับ จะเหมือนกับพระอกกระบอกครับอกจะไม่ได้ผายมากเห็นไหมครับ เวลาทำจะเล็กๆครับมันก็ตรงมานะครับ ลำองค์พระนี่ก็จะมีลักษณะ นะครับสูงเพรียวนะครับ แล้วก็มี ชายจีวรนะครับ แต่ลักษณะสำคัญอันหนึ่งคือฐานครับฐานเนี่ยนะครับจะมีลักษณะจริงๆเหมือนบัวหงายบัวคว่ำนะครับและมีลักษณะ รอยเส้นตัดอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับจะดูเหมือนกับเป็นสองชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันครับลักษณะพระนะครับอกเหมือนทรงกระบอกนะครับ เห็นไหมครับ ตรงมาครับแต่ฐานที่นั่งนะครับ จะมี ลักษณะนะครับเห็นไหมครับ หักมุมลงมานะครับแล้วก็มีเส้นตัดกลางนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็ ต้องบอกว่า เรียกว่ามีรัศมีเปลวแบบพุทธรูปสุโขทัยนะครับฐานข้างล่างนะครับก็เป็นลักษณะฐานเรียบนะครับ แล้วก็ มีลักษณะ มีรอยตัดตรงกลางนะครับ ฐานเป็นลักษณะตรงกลางแอ่นเป็นร่องนะครับนี่นะครับเหมือนกันหมด นะครับคือเจอเยอะนะครับในลักษณะพุทธรูปทรงนี้นะครับอย่างองค์นี้ก็จะมีใบหน้าออกเป็นวงรีด้วยนะครับ ลักษณะนะครับอกเลยรู้สึก จะมีความยาวจะมีสองเพศคือหนึ่งอาจจะทำเป็นลักษณะทรงกระบอกก็ได้ครับหรือ เหมือนจะอกเหมือนจะวีนะอกพายเล็กน้อยแล้วก็ตรงมานะครับลักษณะตรงลงมา องค์พระยาวนะครับ สังคติไม่หนานะครับไม่เหมือนกับที่เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งพุทธรูปแบบอู่ทองนะครับต้องบอกว่าศิลปะอู่ทองหรือศิลปะอยุธยาเนี่ย โดยศิลปะที่มีแบบเฉพาะที่เรียกว่าศิลปะอู่ทองนี้นะครับหรือศิลปะอยุธยาเนี่ยนักวิชาการบางท่านได้เสนอให้เรียกว่าสกุลช่างสุพรรณบุรีสรรคบุรีเพราะพบหลักฐานพระพุทธรูปลักษณะดังกล่าวเป็นจำนวนมากในบริเวณนี้ ทั้งนี้ในยุคศิลปะอู่ทองได้มีการสร้างพุทธรูปในระยะแรกแสดงถึงรูปและแรงบันดาลใจ จากศิลปะทวารวดีและศิลปะร่วมแบบเขมรในประเทศไทย ต่อมาจะมีการพัฒนาโดยผสมผสานเข้ากับศิลปะสุโขทัยทำให้มีรายละเอียดที่แตกต่างกัน โดยนักวิชาการได้จำแนกพุทธรูปศิลปะอู่ทอง ออกเป็น3แบบคือ พุทธรูปแบบอู่ทองรุ่นที่1มีลักษณะที่แสดงถึงอิทธิพลศิลปะทวารวดีผสมกับศิลปะร่วมแบบเขมร อาจมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 17 หรือ 18 มีลักษณะที่สำคัญคือ พระพักตร์ค่อนข้างเหลี่ยม มีไรพระศกพระเกศมาลาเป็นรูปกรวยแหลมเตี้ย พระพุทธรูปแบบอู่ทองรุ่นที่2มีลักษณะที่แสดงรูปอิทธิพลศิลปะร่วมแบบเขมร คือพระพักตร์รูปสี่เหลี่ยม พระโขนงหักมุมเหลี่ยมต่อกัน มีไรพระศกพระเกศมาลาและรัศมีมีรูปดอกบัวตูม มีลักษณะคล้ายคลึงพุทธรูปศิลปะร่วม แบบบายน หรือก่อนหน้านั้นเล็กน้อย และคงเกิดขึ้นหลังจากแบบอู่ทองรุ่นแรกไม่นาน พระพุทธรูปแบบอู่ทองรุ่นที่3แสดงอิทธิพลของศิลปะสุโขทัย เข้ามาปะปนอยู่มาก อาจเป็นแบบที่เกิดขึ้นภายหลังสถาปนากรุงศรีอยุธยา และต่อเนื่องมาจนถึงราวพุทธศตวรรษที่ 20 คือมีพระพักตร์รูปไข่ หรือค่อนข้างยาว มีไรพระศกรัศมีรูปเปลว ทรวดทรงองค์พุทธรูปดูเพรียวขึ้น และชายสังฆติปลายเป็นเขี้ยวตะขาบเป็นต้น นะครับอย่างองค์นี้นะครับจะเห็นได้ว่า ลักษณะอกเห็นไหมครับ นะครับเพรียวเรียวลงตรงลงมาเลยนะครับฐานเช่นเดียวกันครับมีหักมุมนะครับแล้วก็เป็นเส้น ตัดตรงกลางนะครับ มีความสวยงามนะครับนี้จะเห็นได้ว่ามีการพัฒนาตามศิลปะสุโขทัยนะครับคือมีพระเกศเป็นเปลวนะครับสูงด้วยนะครับ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันครับ ใบหน้านะครับท่านออกจากเกือบรูปไข่แล้วนะครับแล้วก็ มีพระรัศมีเปลวนะครับที่เราบอกที่เราเรียกในพิมพ์พระสมเด็จพระเกศนะครับจริงก็คือเป็นพระรัศมีเปลวนะครับเหนือพระเกศมาลานะครับ แล้วก็องค์ภายมะเรียวเพียวสูงนะครับฐานเช่นเดียวกันครับมีลักษณะเป็นฐานที่ ฐานเรียบไร้ลวดลายมีรอยหักมุมและมีเส้นตัด นะครับ ทั้งสององค์นี้ก็เช่นเดียวกันครับศิลปะอู่ทองครับเห็นไหมฮะ ลงมานะครับ ยาวเรียวนะครับออกจะผอมด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มี นะครับพระรัศมีเปลวนะครับฐานเหมือนกันครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ